นี้เรามาทำอะไรคะ เรามาถอนเงินที่ที่ ธนาคารคนเข้าสู่ช่อง อะไรไม่รู้
Suchita story
เออ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เป็นวันเรียนวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ซึ่งวันนี้เรามาถอนตังกันนะคะที่
ธนาคารโรงเรียน
นะคะ ก็คือธนาคาร วันนี้นะคะ ก็มีเรื่องฝากของทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมมาฝากตังค์แล้วก็ถอนเงินด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเข้าสู่กับช่อง
เกทับอินค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน
เรามาถอนตังค์แล้วเราก็มา
ซื้อลูกชิ้น
ซื้อของ แล้วเราก็มางานนี่ลูกชิ้นเราค่ะ
เออ
ลูกชิ้นเรา
ซื้อขออนุญาต tie-in ค่ะ
ได้ยิน
นี่นะคะ ไม่ไม่เอาไม่พูด
ไม่เอาไม่พูด
ทุกคนวันนี้เราจะมาพามาทัวร์นะคะว่าวันนี้โรงเรียนโรงเรียนเรามี
อันนี้คือหอยแครงมันเลยลูกชิ้นแดงอะไม่มีของเราเลย
โรงเรียนเรามีกิจกรรม
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
เอา
ก็เราบอกว่าคากระเดะเว้ยแคนขอกินข้าว
อยากกินแดง
แกแบ่งกันถุงหนึ่งได้ไหม
แดง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปแจ้งก็ห้อง
ตอนนี้เพื่อนกำลังแย่งลูกชิ้นกันนะคะเรา
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าสั่งลูกชิ้นมานะคะ ได้ไม่ตามจำนวนที่ต้องการค่ะ
ใช่ซึ่งกู
เราไม่ได้ออกเงิน
เราไม่เอาเงินแต่เราจะกินนะคะ
<laughs>
ไปค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะเดินไปทัวร์นะคะว่า
ค่ะไปค่ะ ค่ะ
ในในโรงเรียนเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าวันนี้เป็นวันดีแห่งชาติซึ่งโรงเรียนเราทำกิจกรรมตั้งหลายอย่างนะคะแล้วก็จะพาไปทัวร์กันเลยว่าโรงเรียนของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเราไปดูซุ้มน้องของเราไปดูซุ้มของน้องเรากันเลยนะคะว่า มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะเราจะมาดูลูกชิ้นค่ะนี่นะคะเป็นซุ้มเป็นซุ้มลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปิ้งเจ้าเก่านะคะของพวกเรานะคะทุกคนนะคะทุกคนดูนะคะเป็นลูกชิ้นปิ้งเจ้าเก่าของห้าพันสิบสองค่ะคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ
ถ่ายน้องถ่ายน้องให้น้องพูดให้น้องพูดถ่าย
ฮะ
ให้น้องพูด
น่าโฆษณาร้านหน่อย
โฆษณาลูกชิ้นหน่อย
สองไม้ห้านะคะสองไม้ห้าเชิญอุดหนุนก็ได้ค่ะเชิญอุดหนุนกันได้
ไปก็ ก็จบไปแล้วนะคะกับ
อ่าก็จบไปแล้วนะคะกับ อี พี สองพบกับ อี พี ต่อไปได้วันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเกทับอีมิน
อี พี
สาม
มึงยาวเลยนะมึง
เออวันนี้นะคะแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับจากงานที่โรงเรียนเราจัดกันแล้วนะคะซึ่ง
ค่ะ
ดูนะคะดูบรรยากาศงานของเราซึ่งมีความกลิ่นอายของประเทศไทยมากๆซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะทุกคนเป็นพรมแดงที่เขาจะขึ้นมาเพื่อเดินแฟชั่นโชว์
ค่ะ
นะคะ ก็ นินทา
เออ นี่นะคะหน้าของคนขี้ดินทานะคะ
แล้วมึงว่ามันแต่มันหากู
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่อย่ามาคิดกู
ทุกคนคะเราจะเดินแค่สองคนเพราะพวกนั้นมันไม่สวยเราไม่เดินด้วย
ก็เดินมึงเดินไปไกลๆพวกกูเลย เออก็เดินไปไกล
ถ้ากูดังไม่ได้จะมาขอลายเซ็นกูแล้วกัน
เออค่ะ ดังเพราะเป็นนักบอล
อ๋อ
ก็จบไปแล้วนะ
คณะเหรอ
ก็จะอะไรกับทีสาว
คะกับอี พี สามนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกทับอีมีสำหรับวันนี้คือเป็น
เกทับ
อี พี สี่แล้วนะคะก็คือ
สี่อยู่ที่เดิม
แล้วก็จะพาทุกคนไปซื้อน้ำที่ซันดิวนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการโฆษณาว่ามันมีน้ำอะไรบ้างนะคะ
สำหรับใครอยากกินซันดิว คุณจะซื้ออะไรคะคุณ
อ๋อจะไปซื้อน้ำองุ่นค่ะ
น้ำองุ่น
สำหรับวันนี้อ่ะ
นะคะ กลับกล้องไงวะ
สำหรับกลับไม่ได้
ทำไม่ได้โอ้ย
ถ้าวันนี้นะคะเรามีน้ำ
น้ำ
กาแฟช็อกโกชิพชาเขียวมะนาวเขียวและลิ้นจี่ค่ะ
นี่นะคะคือรายชื่อน้ำนะคะของเรานี่ค่ะมีราคาด้วยค่ะ คนซื้อก็คืออยู่นู่นนะคะ
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง ออกไปเลย
หมืดมืดเดี๋ยวเดา
กูถามกินธรรมดาไม่ได้เหรออยากกินน้ำแดง
นั่นนะคะคือมุมรอเพื่อนนะคะ
อันนั้นคือมุมรอเพื่อนทุกคน นี่ค่ะคือมุมรอเพื่อน
กล้องแบบ
ไปเสร็จหรือยังแล้วได้น้ำหรือยังรีวิวซิรีวิวซิ
รีวิวน้ำหน่อยค่ะ
รีวิวน้ำหน่อยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพรีเซนเตอร์อีก
มึงมัน มึงเอาข้างหน้าเลยเหรอ
ลูกค้าไม่เข้ามึงไม่ต้องโชว์ยี่ห้อ
อืม เหมือนรสองุ่นเลยค่ะ
เออ อร่อยมากค่ะ
น้ำอร่อยอร่อยนั่นแหละค่ะเท่าไหร่คะ
แล้วราคาเท่าไหร่คะ
สิบ
สิบบาทเท่านั้น
ล้านบาทค่ะ
อ๋อ โอเคสำหรับ
สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้ว
วันนี้ก็เพียงพอเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้
เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
พีหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อี พี สี่ อี พี สี่สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา
ช่อง ช่องเกทับอีเมนค่ะ
วันนี้เรามีพิธีกรใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตอนนี้เราต้อนรับพิธีกรใหม่เป็นอ่า
สวัสดีค่ะเฟอร์ซี่แบลลี่ค่ะ
อ่า เธอซื้อแบลลี่
ได้ข่าวว่าคุณพิธีกรทั้งสองท่านเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
พักก่อนค่ะ
ค่ะ แต่แต่ถ้าคนนั้น
นี่เราจะเปิดตัวคู่ใหม่นะคะทุกคนวันนี้เราเปิดตัวคู่ใหม่นะคะได้แก่
ไปค่ะ ไปค่ะ
แล้วก็คนข้างหลังเราไม่ได้นั่ง
พักแต่ลอยนะคะ
พักชาลอย
ไปค่ะ นี่ก็เป็นรายการเรียลลิตี้นะคะ
รายการเรียลลิตี้
เรากำลังจะเดินกลับห้องกันนะคะ
เราจะได้เดินกลับห้องแล้วนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้วันนี้ชิวๆค่ะแค่เดินกลับห้องเฉยๆค่ะ
วันนี้ชิลๆ แค่เดินกลับห้องเฉยๆ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปที่ห้านะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกทาว อี พี นะคะ วันนี้กับ อี พี
หก
อี พี หกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในห้องกันนะคะเราเดินมาถึงห้องแล้ว นะคะ
ไปถอดไกลๆกันไม่ได้หรือไง
สารแนค่ะอย่ามาเสือก <laughs> นี่นะคะคือบรรยากาศในห้องของเรานะคะ เราจะมานั่งกินกัน
นี่ค่ะแล้ววันนี้เราจะมากินน้ำจิ้มกันเล่นๆนะคะ
ว้าว ไม่ เราซื้อน้ำจิ้มมากินกับอะไรรู้ไหมคะ
กับกล้วยค่ะ
กล้วยค่ะ
น่าน่าอร่อยมากเลยค่ะ
มันเคยมีครั้งหนึ่งกูไปดู
อันนี้ไม้ละห้าฮอทดอกอะสองไม้ห้า
กูไปดูคลิปอีมิ้นเว้ยแล้ว แล้วกูอ่ะลืมไปว่าไอ้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรบัญชีที่กูใช้อ่ะมันเป็นมันไม่ใช่ชื่อกูแล้วกูไปเมนเว้ยกูเมนอะไรสักอย่างแหละแล้วอีมิ้นมันมาตอบกู
เมก็เอา เดือกี้ก็ห้า ก็มีแค่ฮอทดอกกับสองไม้ห้า
ขอบคุณมากค่ะกูก็ลืมไปว่าเออกูไม่มีตัวตนนี่หว่า
ขอยืมกระจกหน่อยได้ไหม
แค่ของฮอทดอกเลยนะ
ทำไมดังจัง
เมนลูกชิ้น
เปิดแอร์ให้หน่อยเอาแบบ
สำหรับวันนี้ อี พี
เอาเปิดแอร์ให้หน่อย เอาแบบหนาวจัดๆเลยอ่ะ
สำหรับวันนี้ อี พี หกก็บทเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปิดข้างหน้าดิเปิดข้างหน้าดิ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายค่ะ ฟิสิกส์